อะนี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันอยากรู้จังเลยว่าที่นี่มันที่ไหนนะ ฮะ เออ ที่นี่เหมือนไม่คุ้นตาเลยแฮะ ฉันรู้สึกว่าต้องไปถาม ใครสักคนนิดหน่อยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวสิดิ เอะ เอะ คนนี้ใครน่ะ เออช่วยผมด้วยครับ มีคนนี้เขาบ้าไปแล้วนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าเสื้อผ้าตัวเองจะพูดได้นะ แปลกๆจัง สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุง เออ คุณลุงเออคุณลุงคะหนูวันนี้หนูจะมาซักผ้าหน่อยค่ะ ก็คือว่าพอดีว่าผ้าหนูน่ะเยอะเกินไปอะค่ะทำไมลุงหัวโล้นจัง โอเค อ่าเธอหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าที่นี่โดนขังหมดแล้วอ้า ทำไงดี ไม่เอานะไม่ โอเคเดี๋ยวจิจิซามาวันนี้มีอยู่กับข้าวฟ่างในเกม Roblox นั่นเองตู้ ก็วันนี้ข้าวฟ่างก็จะมา เล่นเกม Roblox แบบที่พี่แป้งเคยเล่นนะคะก็ อ่ะก็วันนี้ข้าวฟ่างจะมาลองทดสอบเล่นกันดูนะคะฉลองครบ สามสิบ Subscribe ตู้ อ่านะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นกันเลยนะ มาเรามาลุยกันเถอะ อ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ด้วยความที่ฟังไม่ถนัดเท่าไหร่นะ โอ้ยโอ้ย จะต้องเดินเข้ารูนี้เหรอเนี่ย เอ๊ะว้าย ฮะ โอ้ย เอ้ยอุปสรรค อ้าว <laughs> ไม่ถนัดนะเนี่ยโอ้ยศพฉันหายไปไหนแล้วเนี่ยอือหือ โห โอ้ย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 เดี๋ยววางตก ว้าย อ้าย ที่นี่มันที่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ ถนัดอยู่นะถนัดอยู่ ว้าว มาต่อด่านต่อไปค่ะ ว้าย อ๋อ ลงมานี่ถึงกับเด้งดึงเลยทีเดียว เอ๊ะนี่มันอะไรเนี่ย อ้า โอ้ยเกือบโดน เออชึบสีเขียวทำให้ฉันตาลายโอ้ โอ้เดี๋ยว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 เนย นาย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 ใจเย็นโอ้ย เฮ้ย คนอื่นก็อยู่ในกันหมดนะ โดนน้ำบรอกโคลีค่ะ <laughs> เกินไม่เลย โอ้ยอุตส่าห์ทำใจนี่มันเก่งๆมันก็โดนไป เออ ฮ่าฮ่า เออ ขี้เกิงค่ะ โอ้ย เหลือแต่รูปร่างค่ะ อ่ะฮะ โอ้โห เย้ในที่สุดก็ผ่านสักทีนะคะ ก็วันนี้ก็ <laughs> นั่งเล่นตั้งหลายรอบเลยนะเนี่ย โอเค อึ๊บจึ๊บ ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้จะจมดินอยู่แล้ว ฉัน เอ๊ะ รู้สึกว่าจะแหลกกันเนี่ย เอ๊ะ แหลกจริงๆด้วยนะคะ ก็ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะแป๊บนึง ฮะ สำหรับตอนนี้ก็หายแหลกแล้วนะคะ โอ้ย เสียงคนตายนี่เยอะจังเลย อันไหนเนี่ย เราเดินมั่วแล้วนะ มันนี่หาอะไรเหรอ ฟังของวิธีการโกงเลยนะนั่นไง นี่ค่ะ ก็นี่ไง มันให้หาปุ่ม นะคะ ปึ๊บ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 อ่ามาแล้ว ก็ เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ไม่ง่ายเลย อึ๊บ มา เอ้ย <laughs> เรามาหัวร้อนด้วยกันเถอะค่ะ บาย จะตกแล้วจะตกแล้วปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ <laughs> โอ้จะตกแล้ว เม็ดเดียว อีกเม็ดเดียว อ่า ก็มาด่านที่นี่แล้วนะ มันมีความเด้งดึงสูงไว้ <laughs> เออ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  จะเสียฉันแล้วไอ้หนูน้อย โอ้โห ดึงไป ดึงไป ว้าย มัน มันดึงจนสะดุดนะคะ มันมีขีดจำกัดเหรอเนี่ย ไม่บอกเลย อะไรอ่ะ <laughs> ขอฟังผ่านด่านนี้ได้ก่อน เล่นมานานแล้วนะ เออฮะ ถ้าไม่ผ่านจะจบด่านนี้แล้วนะ หัวร้อนมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอยู่กี่ด่านนะ เฮ้ย โอ้ย ลาก่อยค่ะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้ค่ะ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ part หน้านะ เพราะว่าตอนนี้หัวร้อนมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอไปตามใจก่อนนะ